พระพุทธมหาธรรมราชาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นที่นับถือศรัทธาของประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์มาช้านานเป็นที่มาของประเพณีอุ้มพระดำน้ำและเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ 84 พรรษา 5 ธันวาคม 2554 นายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์จึงมีแนวคิดริเริ่มให้มีการจัดสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติเนื้อทองเหลืองบริสุทธิ์ขนาดหน้าตัก 11.984 เมตรสูง 16.599 เมตรน้ำหนักกว่า 40 ตันเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการสืบทอดพระพุทธศาสนาของประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์การจัดสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ริเริ่มดำเนินการจัดสร้างขึ้นโดยนายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีแนวคิดที่จะสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อแสดงออกถึงความสามัคคีและแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่แผ่นดินเพชรบูรณ์ตลอดไปโดยเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2552 นายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ได้ไปทำบุญวันเกิดและหารือกับท่านเจ้าคุณพระวิสุทธินายกเจ้าอาวาสวัดสนธิกรประชารามเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ฝ่ายธรรมยุตโดยเห็นสมควรร่วมกันว่าน่าจะมีการสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาองค์ใหญ่เพื่อเป็นมหาพุทธานุสรณ์และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเพชรบูรณ์หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้หารือบุคคลหลายฝ่ายทั้งคณะสงฆ์ภาคราชการและภาคเอกชนซึ่งก็ได้มีความคิดเห็นพ้องต้องกันว่าสมควรที่จะมีการดำเนินการจัดสร้างและพร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจในการดำเนินการทุกอย่างโดยเฉพาะนางจงรักโคสิตานนท์ซึ่งเมื่อได้รับทราบข่าวก็ได้แสดงเจตนาร่วมทำบุญทุนประเดิมเป็นจำนวนเงิน1 ล้านบาทพร้อมกับดร.วิสันโคสิตานนท์บุตรชายอีก 200,000 บาทโครงการจัดสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติจึงได้เริ่มเปิดตัวในวันที่ 19 กันยายน ปี 2552 ซึ่งเป็นวันประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำตามประเพณีประจำปี 2552 ณ สวนสาธารณะเพชรบุระโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ท่านเจ้าคุณพระวิสุทธินายกท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนกวีและดร.วิสันโคสิตานนท์ได้สนทนาร่วมกันผ่านวิทยุกระจายเสียงว่าสมควรที่จะสร้างพุทธอุทยานของจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีสำคัญตามประเพณีและเป็นจุดศูนย์รวมศรัทธาของชาวเพชรบูรณ์และพุทธศาสนิกชนโดยพระพุทธมหาธรรมราชาองค์ใหญ่เป็นพระพุทธรูปองค์ประธานในพุทธอุทยานหลังจากนั้นจึงได้ลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินการจัดสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติขึ้นเชิญคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะสงฆ์ฝ่ายฆราวาสและผู้มีจิตศรัทธาจากทุกฝ่ายได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดสร้าง แต่หลังจากนั้นนายกองเอกวิลาสรุจิวัฒนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมการปกครองซึ่งการดำเนินการจัดสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติหลังจากนั้นก็ได้ดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องมีการประชุมหารือในการเตรียมการดำเนินการจัดสร้างและจัดหาสถานที่ในการก่อสร้างร่วมกับคณะสงฆ์หน่วยงานราชการภาคเอกชนและประชาชนซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบในการจัดสร้างพุทธอุทยานขึ้นเบื้องต้นได้กำหนดสถานที่ก่อสร้างณที่ดินราชพัสดุข้างสถานีพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์เนื้อที่ 16 ไร่เศษด้านหลังมีสระน้ำขนาดใหญ่ 80 ไร่เชื่อมโยงไปยังแม่น้ำป่าสักสายเก่าซึ่งเป็นลำน้ำตามตำนานที่พบองค์พระพุทธมหาธรรมราชาครั้งแรกและให้ใช้ชื่อว่าพุทธอุทยานเพชรบุระโดยมีพระพุทธมหาธรรมราชาองค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก 11.984 เมตรประดิษฐานเป็นองค์ประธานใช้นามองค์พระเป็นทางการว่าพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติสำหรับความหมายของตัวเลขขนาดหน้าตัก 11.984 เมตรนั้นมีความหมายดังนี้เลขหนึ่งหมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์เอกหนึ่งในดวงใจของชนชาวไทยเลขหนึ่งตัวที่สองหมายถึงพระพุทธมหาธรรมราชาซึ่งมีเพียงองค์เดียวในโลกเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเพชรบูรณ์เป็นองค์พระที่อัญเชิญมาประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเพชรบูรณ์เลข9หมายถึงรัชกาลที่9แห่งบรมราชจักรีวงศ์หมายเลข84หมายถึงวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ 84 พรรษาในปีต่อมาด้วยแรงศรัทธาและความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในการริเริ่มโครงการของนายกองเอกวิลาสรุจิวัฒนพงศ์จึงได้เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ขึ้นเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดลบันดาลให้ได้กลับมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์อีกครั้งเพื่อมาสร้างกุศลครั้งใหญ่ร่วมกับชาวเพชรบูรณ์ให้สำเร็จซึ่งเมื่อได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้เร่งรัดการดำเนินการจัดสร้างและบูรณาการความร่วมมือของภาคราชการและภาคเอกชนในการระดมสรรพกำลังทุกฝ่ายเร่งดำเนินการจัดสร้างโดยทันทีอีกครั้งจากนั้นได้จัดหาผู้รับจ้างหล่อชิ้นส่วนองค์พระมีผู้เข้าร่วมเสนอ3แห่งและคณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกโรงหล่อพระอนันต์พุทธรังสีอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมซึ่งเสนอราคาเพียง 26,750,000 บาทและเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2553 ได้ลงนามสัญญาจ้างเหมาหล่อชิ้นส่วนองค์พระใช้ระยะเวลาเพียง 10 เดือนโดยการหล่อชิ้นส่วนแต่ละชิ้นได้มีการจัดพิธีบวงสรวงและดำเนินการตามโบราณประเพณีทุกขั้นตอนวันที่ 13 ธันวาคม 2553 ได้มีการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารฐานรองรับองค์พระโดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีดำริที่ให้จัดทำโครงการที่มีชื่อว่าหนึ่งเดียวในไทยร่วมใจถวายองค์ราชันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบในวันที่ 5 ธันวาคม 2554 โดยประกอบพิธีอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชา องค์ที่อัญเชิญไปประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำไปประดิษฐานยังอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการสักการะบูชาและร่วมบริจาคเงินสมทบทุนในการก่อสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติด้วยและระหว่างก่อสร้างผู้มีจิตศรัทธาได้แสดงความประสงค์บริจาคทั้งเงินและทองคำตลอดเวลาการสร้างครั้งนี้ได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระบรมสารีริกธาตุให้เพื่อบรรจุในจุลมงกุฎทองคำวันที่ 12 เมษายน 2554 ได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุหน่อพระศรีมหาโพธิ์ชนวนศักดิ์สิทธิ์จากการหล่อองค์พระแห่รอบเมืองไปยังศาลาเจ้าฟ้าวัดเพชรวรารามวันที่ 18 เมษายน 2554 ได้จัดพิธีบวงสรวงและทอดผ้าป่าบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพร้อมกับอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาพระบรมสารีริกธาตุหน่อพระศรีมหาโพธิ์และชนวนทองเหลืองที่จะใช้หล่อพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติไปยังอำเภอต่างๆทั้ง 11 อำเภอเพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาและร่วมสร้างบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในการอัญเชิญไปแต่ละอำเภอมีพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลสักการะกราบไหว้ด้วยความศรัทธาแต่ละคนได้พบความมหัศจรรย์ตลอดช่วงเวลาการอัญเชิญพร้อมกันนี้ได้เก็บดินศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละอำเภอมาบรรจุไว้ใต้ฐานพระพุทธมหาธรรมราชาที่จัดสร้างขึ้นอีกด้วยในวันที่ 4 พฤษภาคมได้อัญเชิญกลับเพื่อเฉลิมฉลองบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดและเช้าวันรุ่งขึ้นได้จัดพิธีเททองหล่อฐานบัวรองรับยอดจุลมงกุฎและยอดจุลมงกุฎทองคำหนัก 126 บาทโดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายวิเชียรชวลิตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสมีนายกองเอกวิลาสรุจิวัฒนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ถวายแผ่นทองคำเพื่อประกอบพิธีเททองมีพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากขณะที่การหล่อชิ้นส่วนองค์พระที่โรงหล่อพุทธรังสีได้ดำเนินการไปอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆวันที่ 12 พฤษภาคม 2554 ได้ทำพิธีเททองหล่อชิ้นส่วนชิ้นที่ 12 กระบังหน้าครอบชฎาซึ่งเป็นชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายโดยมีพระครูสังฆรักษ์ปรมีสุรยุทโธเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาแก้วเป็นประธานสงฆ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีบวงสรวงเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเททองหล่อกระบังหน้าครอบชฎาระหว่างนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เชิญประชาชนได้มีส่วนร่วมโดยการขอประชามติเกี่ยวกับสีขององค์พระและมติส่วนใหญ่ให้องค์พระเป็นสีรมดำอ่อนเช้าวันที่ 14 กรกฎาคม 2554 ขบวนอัญเชิญชิ้นส่วนองค์พระจากโรงหล่อจังหวัดนครปฐมได้เข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่อำเภอศรีเทพมีการจัดพิธีบวงสรวงเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีนายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธาน มีประชาชนร่วมต้อนรับขบวนด้วยความภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เป็นมหามงคล ขบวนได้จอดพักตามจุดต่างๆ ให้ประชาชนได้สักการะกราบไหว้บริเวณช่วงเทศบาลตำบลพุเตย สามแยกวิเชียรบุรี เทศบาลซับสมอทอด เทศบาลตำบลหนองไผ่ เทศบาลตำบลนาเฉลียงเทศบาลตำบลวังชมพู หน้าค่ายพ่อขุนผาเมือง วัดไตรภูมิ และเข้าสู่พุทธอุทยานเพชรบุระ จัดพิธีบวงสรวงทางศาสนาพราหมณ์ และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ช่วงที่รอนำชิ้นส่วนขึ้นประกอบบนอาคารฐานรอง ชาวเพชรบูรณ์และผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วสารทิศเข้าสักการะกราบไหว้อย่างไม่ขาดสาย จนถึงวันที่ 28 กรกฎาคม จึงมีพิธีอัญเชิญชิ้นส่วนหน้าตักส่วนกลางขึ้นประดิษฐานเป็นชิ้นแรกวันที่ 4 สิงหาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีบวงสรวงยกชิ้นส่วนเสิร์ชหรือชฎาขององค์พระพุทธมหาธรรมราชาขึ้นประดิษฐาน การประกอบองค์พระดำเนินไปอย่างไม่มีปัญหา วันที่ 12 สิงหาคมจัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำการอัญเชิญชิ้นส่วนพระหัตถ์ซ้ายขึ้นประกอบพร้อมอัญเชิญยอดฉัตรและผลึกทับทิมขึ้นฝังลงบนดอกประจำยามหน้าเสิร์ชมีพระธรรมวรารังการที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 5 6 และ 7 พระเทพรัตนกวีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์มหานิกาย พระวิสุทธินายกเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ธรรมยุทธพระครูสังฆรักษ์วัดพระธาตุผาแก้ว ข้าราชการประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมพิธี 21 สิงหาคม นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมพิธีบวงสรวงและเททองหล่อพระพุทธมหาธรรมราชาขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว เนื้อเงินถมทองคำบริสุทธิ์เพื่อทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 5 ธันวาคม 2554 และขนาดหน้าตัก 5 นิ้วทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวันที่ 13 กันยายน พระอาจารย์อินทวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีศิษย์เอกหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนั่งอธิษฐานจิตในพิธีอัญเชิญบาตรน้ำมนต์ประดิษฐานในพระหัตถ์พระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติเป็นชิ้นสุดท้าย 16 กันยายน 2554 มีการจัดพิธีมหาเทวาภิเษกในช่วงเช้าและพิธีมหาพุทธาภิเษกพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติและวัตถุมงคลในช่วงเย็นโดยจัดอย่างยิ่งใหญ่มีพระคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินั่งปรกอธิษฐานจิต 19 รูป พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 109 รูป เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและอธิษฐานจิตวันที่ 26 กันยายน 2554 นับเป็นวันมหามงคลของชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยทุกคน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในยอดจลมงกุฎทองคำและทรงเบิกเนตรพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพุทธอุทยานเพชรบุระกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติล้วนแล้วเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ได้เกิดขึ้นบนแผ่นดินเพชรบูรณ์เป็นความปิติของชาวเพชรบูรณ์ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาบ่งบอกถึงความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธานุภาพของพระพุทธมหาธรรมราชานำมาซึ่งความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจที่ได้ดำเนินโครงการดังกล่าวจนสำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดีนับว่าการจัดสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติขนาดหน้าตัก 11.984 เมตรสูง 16.599 เมตรน้ำหนักกว่า 40 ตันซึ่งประดิษฐานอย่างมั่นคงบนแผ่นดินเพชรบูรณ์ณพุทธอุทยานเพชรบูระเป็นการสร้างศูนย์รวมใจเป็นสัญลักษณ์ให้เราได้มีพุทธานุสติตราบนานเท่านาน